คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา รับหนังสือร้องเรียนจากสหพันธ์แรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทย กรณีบริษัท สแตนเล่ย์เวิร์ค จำกัด ละเมิดสิทธิแรงงานคนไทย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการหมายเลข สามศูนย์เก้า ชั้น สาม อาคารรัฐสภา สอง คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา โดยมีนายวันชัยสอนสิริ เป็นประธานคณะกรรมาธิการ รับหนังสือร้องเรียนจากสหพันธ์แรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทย และสหภาพแรงงานสแตนเล่แห่งประเทศไทย เพื่อขอให้ตรวจสอบความเป็นธรรม ต่อกรณีการละเมิดสิทธิแรงงานของบริษัท สแตนเล่ย์เวิร์ค จำกัด ที่กระทำกับคนงานในประเทศไทย โดยการปิดงานบางส่วน ซึ่งสหพันธ์มีข้อเรียกร้องสำคัญคือ หนึ่ง ปกป้ององค์กรไม่ให้ถูกนายจ้างล้มล้าง และปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นคนของลูกจ้าง สอง ขอกลับเข้าทำงาน และยอมถอยด้วยการยอมรับข้อตกลงสหภาพใหม่ สาม เรียกร้องความรับผิดชอบจากบริษัท ที่ทำให้พนักงานต้องสูญเสียลูกหลานแรงงาน ไปจากการแท้งบุตร และปัญหาภาระหนี้สินต่างๆที่เกิดจากการปิดงาน ทั้งนี้สหภาพได้มีการยื่นข้อเรียกร้องต่อบริษัท และนัดเจรจาไกล่เกลี่ย แต่ไม่สามารถตกลงกันได้ จึงใช้สิทธิแจ้งพิพาทแรงงาน ตามกระบวนการกฎหมาย พระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ในส่วนนายจ้าง ได้มีการยื่นข้อเรียกร้องสวนต่อสหภาพแรงงานรวมทั้งหมด สาม ฉบับ ซึ่งสหภาพมองว่าการยื่นข้อเรียกร้องสวนของนายจ้างทั้งสามฉบับไม่ถูกต้อง และเป็นการยื่นเพื่อขอลดสวัสดิการเดิมที่มีอยู่ และในระหว่างที่อยู่ในกระบวนการไกล่เกลี่ย บริษัทกลับไปทำข้อตกลงร่วมกับสหภาพแรงงาน สแตนลีย์เวิร์ค หรือสหภาพใหม่ โดยมีสัญญาข้อตกลง สาม ปี และให้พนักงานทุกคนยอมรับในข้อตกลงระหว่างบริษัทกับสหภาพใหม่ หากพนักงานท่านใดไม่เห็นด้วย จะไม่ได้รับโบนัส แต่ถ้าพนักงานท่านใดต้องการรับโบนัส ต้องลงลายมือชื่อรับเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด พร้อมทั้งแนบสำเนาบัตรประชาชนควบคู่ ซึ่งมีพนักงานจำนวน สี่สิบสี่ คนไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงและเงื่อนไขดังกล่าว จึงเป็นเหตุให้นายจ้างอ้างสิทธิ์ในการปิดงาน ในการนี้สหพันธ์แรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทย จึงร้องเรียนมายังประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา ได้พิจารณาการละเมิดสิทธิแรงงานในครั้งนี้ เพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมและความถูกต้องต่อไป